สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั้นเราจะมาแปลกหน่อยครับผมไปเจอ map หนึ่งมาทุกคนเป็น map ที่มีชื่อว่า Straight Night หรือว่าเส้นตรงยามค่ำคืนเป็น map น่าจะเป็น map ของคนไทยแหละที่มีคำว่าบางจากขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าภายในเกมเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ช้าก่อนและก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราเนี่ยผมก็ขอฝาก ดี ซี Shop สปอนเซอร์ใหม่ของช่องเราด้วยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายบริการมากมายสำหรับ map สุดฮิตต่างๆอีกทั้งยังมีบริการกด game pass rate ดีและรับฟาร์มทุกรูปแบบครบจบในที่เดียวแวะไปชมแวะไปสอบถามกันได้ลิงก์อยู่ในเมลเลยครับผมโอเคครับเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมันจะมีอ่านี่ครับบางจากครับเส้นตรงยามค่ำคืนมีกติกาการเล่นนะครับผม map นี้จะให้คุณขับรถทางตรงไปเรื่อยๆและหาสิ่งผิดปกติจนกว่าจะเจอทางแยกนะครับหากเจอทางแยกแล้วมีอะไรผิดปกติก่อนที่จะไปถึงทางแยกให้เราเลี้ยวขวาหากไม่มีอะไรผิดปกติเนี่ยให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วแต่ละเวลาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันนะครับแต่แต่ว่าในตาแรกจะไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคก็จำกฎสั้นๆแค่นี้ไว้เลยครับเราสามารถที่จะเล่นคนเดียวก็ได้เล่นสองคนเล่นสามคนเล่นมากสุดได้สี่คนนะครับทุกคนปะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นคนเดียวให้ดูก่อนละกันแล้วก็ค่อยไปลองเล่นกับคนอื่นดูนะอ่าแล้วก็จะมีคอลเลกชันให้เราเก็บด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันมี reset ghost ด้วยเหรอ reset ghost นี่คืออะไรอ๋อก็คือถ้าเราเจอผีใช่ไหมเราสามารถที่จะเก็บแต่ว่าถ้าเราไม่อยากได้เราเราก็ทำการกด reset โอเคเลยครับมาเดี๋ยวจะเริ่มทำการเล่นให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเกมจะเริ่มภายใน สาม สอง หนึ่ง โชคดีครับเป็นเวลาเที่ยงคืนที่ผมขับรถกลับบ้านมาจากงานสังสรรค์นะครับถนนที่แบบว่าเราขับเป็นประจำคุ้นเคยเนี่ยอยู่ๆก็รู้สึกเปลี่ยนไปมีบรรยากาศที่น่าขนลุกเกิดขึ้นมาฮะในขณะที่ผมกำลังขับผ่านบางจากนั่นเองและผมไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะครับคุณต้องการที่จะเริ่มหรือไม่เริ่มเลยครับเราลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วก็มีพระหน้ารถของเราด้วยแล้วก็หมอกเนี่ยลงค่อนข้างหนักพอสมควรเลยฮะหนาเลยแหละ นะครับตรงนี้ขับตรงไปเรื่อยอุ้ยรถบังคับค่อนข้างยากครับบางจากใช่ไหม ตรงนี้มีศาลาให้เรามองครับ มีอะไรผิดปกติไหมจำไว้ก่อนนะโอเคหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้อาจจะเป็นงานศาลาเหมือนกันครับ เออขับไปเรื่อย เราเจอกับต้นกล้วยด้วยนะ ต้นกล้วยตรงนี้ครับโอเค แล้วก็มีฝั่งขวามือมีวัดนะครับ มองเข้าไปก่อน จำพยายามจำ detail ให้มากที่สุด โอเคไม่มีอะไรครับ มันไม่มีอยู่แล้วตาแรกอะ ไปครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมขับไปเลยเหมือนเกียร์เราค้างปะเนี่ย เครื่องมันเร่งแปลกๆครับ ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีป้ายครับมีป้ายบอกว่าหากมีอะไรผิดปกติให้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเพราะเป็นรอบแรกเนาะ ตรงนี้มีศาลครับศาลพระภูมิ โอเค ประมาณนี้นะมาตานี่แหละ น่าจะเอาจริงละ ผีน่าจะเริ่มมาแล้วครับตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะทุกคน ไปครับ มีอะไรผิดปกติไหม ปึ๊บค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบครับ ต้องค่อยๆสังเกตนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ศาลาฝั่งซ้ายมือ อุ้ยทุกคน อะไรอ่ะ ทุกคนผีนางรำครับผีนางรำหัวโต ผีนางรำครับอันนี้ผิดปกติแน่นอนครับแบบนี้ แล้วถ้า ฝั่งนี้มีผีไหมไม่มีผีครับในวัดอะ ในวัดไม่แน่ครับ แต่ที่แน่เราเจอผีนางรำแล้วครับทุกคน เราซิ่งไปได้เลยครับ ปึ๊บแล้วก็ ตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวาใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีผีอะไรไม่มีผีแล้วนะโอเค ไปครับ ออกขวาครับผมผ่านชิวสบาย เกมนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวอยู่แล้วครับ ผมบอกเลยตีสอง ตีสองเป็นที่เรียบร้อยเราไปกันต่อ ค่อยๆไปนะค่อยๆสังเกตไป ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับ ฝั่งซ้ายล่ะ อุ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ
เกมนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวอยู่แล้วครับ
อุ้ยใครอะ ยายทำไมยายวิ่งตัดหน้ารถอย่างนั้นนะ ผมก็ตกใจเหมือนกันนะยาย ทำไมยายวิ่งอย่างนั้นครับ ยายเป็นใคร ไม่มีไม่มีวิ่งตามนะ ถ้าวิ่งตามนี่ยายสปีดเลยนะ เดี๋ยววิ่งตามผมไม่เห็นนะไม่เห็นครับ ออกขวาเลยครับ แหมทำให้สะดุ้งเล็กน้อยครับผมบอกแล้วเกมนี้ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ ผมชิล
อุ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ
เวลาตีสามครับไปกันต่อ มีอะไรไหมค่อยๆไปนะ เอศาลานี้ว่างเปล่าครับฝั่งซ้ายมือ ศาลานี้ก็ว่างครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมแบบนี้ มีไหม ฝั่งซ้ายเนี่ย เอต้นกล้วยไม่มีอะไรครับ วัดอะในวัดกันผมดูกันโอเคมันเช็คได้ครับมันถอยหลังได้นี่หว่า ไม่มีอะไรผิดปกตินะอันนี้ มีไหมเหมือนจะไม่มีครับ ชิวๆครับทางนั้น เราก็ต้องออกซ้าย ไม่มีผีไม่มีอะไรครับ หรือมีแต่ผมไม่ได้สังเกตไม่มีหรอก ออกซ้ายแล้วทางนั้น ปั๊บ อ่ามันเริ่มใหม่ที่สุดจริงนะครับทุกคน โอเค เราจะได้เรียนรู้นะครับว่าถ้าเราผิดปกติเนี่ยมันเริ่มใหม่เลย ไปครับ รอบแรกก็คือผ่านมาแล้วอู้ทุกคนไหนบอกรอบแรกไม่มีอะไร ยายป้าวิ่งตัดหน้ารถทำไมวิ่งตัดหน้ารถแบบนี้ไม่ได้นะป้าอ๋อมันไม่ใช่รอบแรกใช่ไหม มันคือรอบที่เราผ่านมาแล้วป้าเล่นแบบนี้ผมก็ใจหายสิครับ ถ้าผมชนป้าขึ้นมาเนี่ยทำไงใครจะรับผิดชอบครับ ไป ต่อไปตีหนึ่งเหยียบสุดครับชนหมดไม่สนลูกใครครับ อืมฝั่งขวาไม่มีอะไร ซ้ายมีอะไรผิดปกติไหม ไม่มีครับ ตรงต้นกล้วยเนี่ยผมต้องคอยสังเกตกับวัดนะ จะมีอะไรน่าสนใจ ผิดปกติ ไม่มีอะไรครับวัด วัดก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ โอเคครับ ไม่มีครับ ซ้ายขวามองดีๆ มีไหม ไม่มีครับ แล้วก็ออกซ้ายไปเลยทั้งนั้น เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่มีครับ ไปออกซ้ายครับ ชิวๆครับ ตีสอง ตีสองแล้วครับ อุ้ยมีคนนู่นเลยครับ ผมเห็นแล้วนะ ขวามือเนี่ย ใครอะ ใครเดินอะ คุณลุงไปไหนอะ คุณลุงไปไหนครับแล้วคุณลุงมาเดินอะไรตรงเนี้ยขึ้นรถกับผมปะไม่ยอมขึ้นด้วย ยิงได้ดิ ได้เลยลุงแต่ลุงขอให้ลุงเจอผีหลอกแล้วกัน ผมไปละ ตรงนี้ อยู่ลุงแกมาเดินทำไมก็ไม่รู้นะครับ ลุงแกอาจจะเป็นสัปเหร่อก็ได้ อาจจะมาเข้าวัดทำบุญ ตอนช่วงตีสองนะฮะ ไม่น่าใช่ แต่ว่าอันนี้ผิดปกติแน่นอนครับ ลุงมาเดินอะไรตอนตีสองนะ ไปครับลุง ผมจะได้ไม่เจอลุงอีก ตอนนี้ตีสามแล้วครับทุกคน ไปกันต่อ ค่ำคืนนี้ยาวนานนะฮะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ซ้าย โอเค มีผีนางรำครับ ผีนางรำผิดปกติแบบนี้แน่นอนนะฮะ อืม โอเคดิฟครับ ไป ตีสี่แล้วครับทุกคน ปึ๊ด ทางขวามือไม่มีอะไรครับ ว่างเปล่า ฝั่งซ้ายมือล่ะ ซ้ายก็ไม่มีอะไรครับ รอบนี้น่าจะ หืม อะไรอะ อ๋อ ถ้ามันมีไฟตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ มันมีไฟอยู่แล้วปะ เนี่ยไอ้ตรงนั้น ผมไม่เคยสังเกตเลยอะ ผมเพิ่งมาเห็นว่ามันมีไฟตรงนี้แล้ว หรือข้างบนมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ น่าจะเป็น ไฟทางใช่ไหม น่าจะไม่มีอะไรครับ น่าคิดไปเอง ก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็ออกซ้ายเลยครับถ้างั้น หวังว่าจะใช่นะ แต่จริงๆไฟนั้นผมไม่เคยสังเกตเลยว่ามีจริงๆหรือเปล่า เที่ยงคืนครับ ดูทุกคน อันนี้ผิดปกติแน่นอนแบบนี้ ใครมาเคาะประตู ใครมาเคาะรถ ใครมาเคาะ เคาะทำไม เคาะทำไม โอ้ย โอ้ย รถผมจะพัง ใครเคาะอะ ฮัลโหล ผมเปิดประตูให้ก็ได้ เข้ามานั่งในรถดีๆก็ได้ครับ โอ้ย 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 รถ รถ โอเค ให้มาเคาะอะ ไม่น่ารักเลยครับแบบนี้ โอเค ตีหนึ่งครับ แล้วก็ไปกันต่อครับ ฝั่งขวาก็น่าจะว่างเปล่า โอเค รอบนี้จะไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับ ออกซ้ายเลยครับทางนั้น ตีสองนะครับ สบายไหวชิวครับ โอเค ปั๊มบางจากปกติ ศาลา ก็ปกติครับ ศาลาวัดเนี่ย ปกติใช่ไหม มันจะปกติครับ แล้วก็จะมีตรงต้นกล้วยตรงนี้แล้วก็วัดนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดปกติครับ เดี๋ยวลองออกซ้ายดูครับ โอ้โหไม่เจออะไรเลยโอเคครับตีสามครับไม่มีอะไรผิดปกตินะ ก็แบบชิวๆครับแบบนี้เดี๋ยวประมาณสี่ชั่วโมงใช่ไหมผีตานงผีตานีมีไหมไม่มีครับวัด วัดก็ไม่มีอะไรครับสารตรงนี้ไม่มีอะไรครับไปออกซ้ายครับ ตีสี่แล้วครับทุกคนไปกันต่อ สาระเออสาราวัดทำไมมันสีแดงเงี้ยอันนี้ผิดปกติแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าปกติมันจะเป็นสีขาวนะนี่มันเป็นสีขาวแบบนี้ เข้าสู่ตีห้าน่าจะมีอะไรแบบคึกคืนหน่อย หรือเปล่า ฝั่งขวาปกติครับ ไปปกติหนึ่งดวง ฝั่งซ้ายล่ะ ซ้ายปกตินะ ก็ ปกติเลยไม่มีอะไรครับ โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย อุ้ยทุกคนทุกคนต้องกด F กด F กด F โอ้โหอะไรครับเนี่ยเจอผีอะไรครับเนี่ย ผีพระนะฮะอยู่หน้าวัดเลยครับเมื่อกี้ สะดุ้งโหยงเลยเมื่อกี้ ผมอุตส่าห์จอดรอผมไม่เอาเข้าไปใกล้ๆสรุปเขาพุ่งมาใส่เราครับ ออกขวาเลยแบบนี้ดิฟวูดดิฟออกถ้ำไปเลยครับ มุดอุโมงค์ไปเลย น่าจะเรียบร้อยใช่ไหม หกโมงเช้าอ่ะเหลือรอบสุดท้ายครับ จนกว่าเจ็ดโมงนะ รอบนี้ก็ห้ามพลาดแล้วกัน อะไรอะแบบแบบ ใช่ไหมไม่ทันสังเกตด้วย ซ้ายไม่มีอะไรครับ น่าจะ ขออย่าเจอก็พอครับ โอเคไม่มีอะไรครับ ชิวครับถ้าอย่างนี้ออกซ้าย สบายใจหายห่วง หรือเปล่า โอเคแล้วก็ ไม่มีอะไรครับไปครับ จบแล้วครับทางไงทุกคนกลับมาเที่ยงคืนใหม่ โอ้ my god อะไรครับเนี่ย โอ้เกมนี้ไม่สิ้นสุดจริงๆว่ะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรครับ อีตานีมีไหม ไม่มีครับขวาก็ไม่น่าจะมีอะไรครับอุ้ยเดี๋ยวนะวัดวัดหายไปครับ อุ้ยกำลังจะบอกแล้วว่าไม่มีอะไรแต่วัดมันหายไปเลยครับผียกเขาวัดไปแล้วไปครับผมตีหนึ่งใหม่ครับโอเคครับไปครับซ้ายครับ แบบเร่งด่วน เราเกือบจะได้เจอผีแบบทุกรูปแบบแล้วมั้งเนี่ย การที่เราแบบมาวนซ้ำๆเนี่ย ไปครับ ไม่มีอะไรน่ากลัว ซ้ายมือไม่มีครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ เหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรอุ้ยทุกคนกำลังจะอ้าวกำลังจะออกเลยแล้วมันออกซ้ายพอดีโอ้โหเริ่มใหม่แล้วครับตายเลยแบบนี้แย่เลย แล้วเมื่อไหร่เราจะจบเนี่ยนี่ไงอยากเริ่มใหม่ดีนักได้สมใจอยากเลยครับได้เริ่มใหม่รัวๆเลยครับแบบนี้ อู้ เรียบร้อยครับ ตีหนึ่งแบบนี้ก็ ไปอยู่ครบนะ ไปปกติ แล้วก็ซ้ายมือนี่ ปกติเหมือนกัน ก็จะมีอะไรอีก ซ้ายมือนี้ ไม่มีอะไรครับ วัดอยู่ปกติ ภูเขา อู้ยอะไรครับเนี่ย งูใช่ไหมนะเมื่อกี้ ถ้างูแบบนี้ก็ต้องออกขวาครับ ขออนุญาตดิฟรถไปขวาครับ ตีสองแบบนี้ก็ ช่วงเวลาผีกำลังออกเนี่ยครับ โอ้โห อะไรครับนั่น ผีกระสือปะน่ะ อะไรอะ ขออนุญาตกลับไปดูนิดนึงครับ ไม่เห็นด้วย เห็นไหม เราจะเห็นปะ ไม่เห็นครับ เป็นผีกระสือนะ ลอยแบบบินผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้ ตอนนี้เราแค่พยายามจะเล่นให้มันจบๆนะฮะ ในคราวนี้เจอผีรัวๆเลยครับ ตีสามเป็นที่เรียบร้อยครับ น่าจะปกติทุกอย่างครับรอบนี้ ไปออกซ้าย ไปครับตีสี่ ต้องมาแล้ว โอ้ตีสี่ครับไปครับ เหลือแค่สามชั่วโมงเท่านั้น เราก็น่าจะเป็นไทยแล้วครับ เราจะได้ออกจากวังวนนรกนี้สักที เหลือแค่ช่วงระหว่างทางจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราไหม โอเค ไป โอเคตีห้าถูกต้องครับ ออกซ้ายนี่ก็ ไม่มีผีครับ ขวาก็ไม่มีเช่นกันครับ โอเค นี่ก็น่าจะลากยาวได้ชิวๆครับ หรือว่าจะมีผีแบบวิ่งตามงี้ปะ ไม่มีครับ ไปออกซ้ายเลย วับหกโมงเช้าเป็นที่เรียบร้อยครับ ตาสุดท้ายครับ เราจะต้องไม่พลาดนะ ถ้าเราพลาดนี่คือต้องเริ่มใหม่จากศูนย์อีกแล้วนะทุกคน ปึ๊บ เช็คดีครับ ต้องเช็คให้ดีๆครับแบบนี้ ถ้าเจอผีสักตัวหนึ่งก็คือสบายนะ แต่ว่าเหมือนจะถ้าเราไม่เจอเนี่ย เราต้อง เสี่ยงกับดวงครับ ว่าเราจะ ลืมสังเกตอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ ฝั่งขวาก็ อะไรอะ โอเค ไม่มีครับ ไม่มีใช่ไหม เห็นครบปกติ ต้นยงต้นหญ้าน่าจะปกติครับ หรือเปล่า ไม่รู้ โอเคครับ อุ๊ย อืม คิดไปเอง แล้วก็อันนี้ปกติทุกอย่าง ออกซ้ายครับ ไป เจ็ดโมงเช้า ภาวนา เกมน่าจะสงสารบ้างแหละ โอ้โห ทุกคนเที่ยงคืนอีกแล้ว อ่า หรือว่าเกมมันบั๊ก เราไม่เจอผีเลยนะ ผมว่าผมก็เช็คดีแล้วนะ มันก็ดูปกติทุกอย่างอะ ไปครับผม ออกขวาเลยทั้งนั้น ได้ออกขวาอยู่แล้วมันยังพลาดอยู่ก็น่าจะ ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อจนเกินไป อ่ะ โอเค กลับมาปกติแล้วครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราทำการกลับก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เหลือแค่อันที่มันล็อกอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน สำหรับใครที่อยากจะให้ผมทำวิดีโอเกมนี้ก็บอกกันข้างล่างได้เลยนะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยผมก็ขอฝากกลุ่ม Roblox ของผมด้วยภายในกลุ่มเนี่ยจะมีเสื้อ cuple และกางเกง cuple ที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้สุด Exclusive ก็ไปหาซื้อกันได้ในกลุ่มราคา ห้า Robux เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยเจอพัดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
อก กูเป็นคนผู้ชายที่กระจอก กูเลยทำให้มันไม่ดีหรอก กูเลยทำให้มึงนั้นรุนแรงไม่มีทางออก กูเป็นคนไม่ดีหรอก